อีก1คนที่เหลือรวมทั้งร่างของ2คนที่เสียชีวิตผมอยากได้ให้กลับมาสู่ประเทศไทยเขาไม่สามารถยืนยันสถานะของอีก1คนที่เหลือได้แต่ทุกคนก็แสดงความชัดเจนแล้วก็ยืนยันในความตั้งใจที่จะช่วยเรานะครับที่จะหา เหลืออีก1คนเนี่ยให้ได้ คือเป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่จะนำเอา คนไทยนะครับที่ตกทุกข์ได้ยากในทุกๆรูปแบบเนี่ยกลับมาสู่ประเทศไทยแต่ว่าในแต่ละกรณีมันมีความแตกต่างมันมีขั้นตอนที่ต้องทำ ผมทำเรื่องนี้มา กว่าเดือนเมื่อวานนี้ท่าน รัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอลก็โทรมาแสดงความยินดีกับผมและก็ยังพูดกับผมว่า โอ้เราเริ่มคุยกันมาเกือบเดือนแล้วก็ดีใจที่ผลมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น เราก็ยังคงดำเนินการต่อไปผมก็พูดกับท่านในเรื่องของอีก1คนที่เหลือรวมทั้งร่างของ2คนที่เสียชีวิตผมอยากได้ให้กลับมาสู่ประเทศไทยแต่ทางข้อมูลทั้งหมดที่เรามีไม่ใช่เฉพาะแค่ทางอิสราเอลแต่ละสิ่งที่เราได้คุยสิ่งที่ผมได้คุยกับทุกประเทศที่เป็นมิตรประเทศของเราเนี่ยนะครับ เขาไม่สามารถยืนยันสถานะของอีก1คนที่เหลือได้แต่ทุกคนก็แสดงความชัดเจนแล้วก็ยืนยันในความตั้งใจที่จะช่วยเรานะครับที่จะหา เหลืออีก1คนเนี่ยให้ได้แล้วก็จะเอาพยายามเป็นนโยบายที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าจะต้องพยายามนำกลับมาให้ได้นะครับก็ขอให้มั่นใจ ไม่ได้หยุดยั้งนะครับผมจะไปคุยกับเขา ก็ในเรื่องนี้ด้วย
พอจะมีสัญญาณบวกไหมคะ
อย่างที่เรียนนะขนาด ตรงในพื้นที่เองเขาก็ยังเรียนมาตรงๆว่าเขาเองยังไม่สามารถที่จะหาสถานะของบุคคลนี้ได้ นะครับเมื่อวานท่านรัฐมนตรี ต่างประเทศของอิสราเอลพูดชัดเจนเลยชื่อเขาเลยนะครับคุณทิมทาหรืออะไรเนี่ย ก็แสดงให้เห็นว่าเขาให้ความสำคัญนะครับไม่ได้ว่าเขา จะอิกนอ คำขอร้องของเราอย่างที่ผมเรียนนะบางครั้งก็ต้องทำ เงียบๆแล้วมันจะได้ผลมากมากมากขึ้นเราทำมาใต้ ไม่ใช่ใต้ดินแต่เงียบๆกับเขามาโดยตลอด จนกระทั่งเรามั่นใจเมื่อวานนี้หลายๆประเทศโทรมาแสดงความยินดีแล้วก็ได้ชื่นชมความร่วมมือที่เรามีกับทุกๆมิตรประเทศนะครับก็ต้องขอถือโอกาสนี้ขอบพระคุณมิตรประเทศทุกประเทศที่ให้ความช่วยเหลือกับผมในเรื่องนี้นะครับกับกระทรวงต่างประเทศไม่เป็น ประเทศกาตาร์ประเทศอียิปต์ประเทศอิหร่านตุรกีสหรัฐแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งก็ความช่วยเหลือที่ดูแล ตัวประกัน4คน5คนที่ณขณะนี้อยู่ในมือของ ทีมแพทย์ของอิสราเอลนะฮะ
ท่านรัฐมนตรีครับตอนนี้มีคนไทยกลับไปทำงานเรามีการวางแผนป้องกันยังไงหากเกิดเหตุในอนาคตนี้ครับ
อันนี้ผมเรียนแล้วนะครับว่า ก็พยายามขอให้ คนไทยอย่าเพิ่งเดินทางเข้าไป ถ้าจะเดินทางเข้าไปทำงานกรุณาอย่าเข้าไปในเขตพื้นที่เสี่ยงภัย อันนี้ผมไปห้ามเขาไม่ได้นะครับ ก็ ต้องพยายามเตือนกันนะครับ แล้วก็ คืออย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วถ้ามีปัญหากระทรวงต่างประเทศมีหน้าที่ดูแลคนไทยอยู่แล้ว แล้ว อยู่ในจิตใจของผมเรียนเนี่ยนะครับ อยู่ในจิตใจของข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศทุกคนที่ต้องการที่จะให้การดูแลคนไทยให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็พยายามเตือนกัน แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับถ้า ผมเข้าใจดีนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ แต่ว่าถ้าจะเข้าไปแล้วก็กรุณาปฏิบัติตามสิ่งที่ SOP ที่สถานทูตได้คุยไว้กับทางฝ่ายทหารว่าอย่าเข้าไปทำในบริเวณที่มันเสี่ยงภัยนะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ